ช่วงนี้ต้องบอกว่าร้อนมาหลายวันแล้วนะคะฝนทิ้งช่วงไปหลายวันทำให้พืชทางเศรษฐกิจเนี่ยขาดน้ำผลผลิตอาจจะออกน้อยทำให้ราคาปรับสูงขึ้นค่ะ
ครับ
โดยผักในตลาดสงขลาหลายชนิดค่ะปรับสูงขึ้นหลังแหล่งปลูกในภาคกลางหลายจังหวัดนะคะฝนทิ้งช่วงแล้วก็ขาดแคลนน้ำส่งผลให้ผลผลิตออกน้อยไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดและยังมีแนวโน้มที่จะปรับราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่ตลาดทรัพย์สินพลาซ่าเขตเทศบาลนครสงขลาผักหลายชนิดเริ่มปรับราคาสูงขึ้นเนื่องจากแหล่งปลูกในภาคกลางอากาศร้อนหลายจังหวัดฝนทิ้งช่วงและเริ่มขาดน้ำในการทำการเกษตรส่งผลให้ผลผลิตออกน้อยปริมาณผักที่ส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดลดลงขณะที่เอเย่นส่งผักมีการแจ้งล่วงหน้าว่าผักยังมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องหากผลผลิตออกมาไม่เพียงพอกับความต้องการของลูกค้าส่วนผักที่ปรับขึ้นแล้วนะคะประกอบด้วยถั่วฝักยาวจากกิโลกรัมละ50 บาทก็ปรับเป็น100 บาท
ครับ
แล้วก็ผักกาดหอมจากกิโลกรัมละ60 บาทปรับขึ้นเป็น100 บาทผักคะน้าจากกิโลกรัมละ50 บาทขึ้นเป็น60 บาทผักขึ้นช่ายค่ะจากกิโลกรัมละ100 บาทขึ้นเป็น150 บาทผักชีจากกิโลกรัมละ200 บาทขึ้นเป็น250 บาทนอกจากนี้ก็ยังมีต้นหอมผักบุ้งจีนมะนาวมะระแตงกวาที่ทยอยปรับขึ้นราคาเช่นกันค่ะ
นางประภาจินดาอายุ 45 ปีแม่ค้าขายผักเปิดเผยว่าช่วงนี้ผักแพงหลายอย่างเนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวนและก็ในหลายพื้นที่เริ่มแห้งแล้งฝนทิ้งช่วงนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดในภาคกลางซึ่งเป็นแหล่งปลูกผักทำให้ผลผลิตที่ออกมาไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดส่งผลให้ปริมาณผักที่ส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดในลดลงและมีแนวโน้มที่จะปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ